สามสี่
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปได้ซื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องละมันดีมองใด ปลากระป๋องละมันดีมองใด
บ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโล ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปได้ซื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องละมันดีมองใด ปลากระป๋องละมันดีมองใด
บ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโล ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปได้ซื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องละมันดีมองใด ปลากระป๋องละมันดีมองใด
บ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโล ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปได้ซื้อปลากระป๋อง
ปลากระป๋องละมันดีมองใด ปลากระป๋องละมันดีมองใด
บ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโล